ครับคำถามแรกถามว่าอยากเข้าใจอริยสัจสี่ครับผม
อริยสัจสี่ เกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา นะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ สมุทัยกับนิโรธเกิดกับดับ นะ คำว่าสมุทัยมีหลายชื่อ เหตุเกิด หรือนิทานะสัมภวะเหตุเป็นแดนเกิดชาตกะปัปภวะเกิดหมดนะ การที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขันธ์ <coughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะ จิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิด นิโรธคือดับ ทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมด สมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรธนิโรธ นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้า ความดับความดับหมายถึงอะไร พระตถาคตบอกว่า คือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ นั้นสมุทัย ก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกขสัจ ส่วนใหญ่เราชาวพุทธแม้แต่พระเอง ก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิด คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ ไม่สอนเรื่องความสุข เข้าใจผิดเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับ ทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์ แต่คือขันธ์ทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับ ธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์ แก้ว ดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์ อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งเขาส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับ เพราะเขาคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์ อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคน เนี่ยนะ ความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธวจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลย นะ พระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียด หนังสือก็เป็นทุกข์ อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์ นะ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์ นามธรรมก็เป็นทุกข์ สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะ ทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหม ความทุกข์ก็เป็นทุกข์ มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอก เวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์ เวทนามีสามอาการสุขทุกข์อุเบกขา สุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ ทุกข์ก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ อุเบกขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์เห็นนะ นี่คือ ทุกข์หรือทุกขังหรือนิโรธ เข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตก แก้วบิ่นแก้วร้าวนี่อนิจจัง แก้วแตกคือนิโรธดับ นะ สุขย่อมเกิดขึ้นมาในสุขสมุทัย สุขหายไปสุขนิโรธ มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มี สุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอนาคตก็หายไปอย่างนี้ นะ ผู้ใดเข้าไปเห็น นะมรรคมีองค์แปด หรือเข้าไปเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากขันธ์ห้า นั่นเรียกว่ามรรควิธีเขากำลังเจริญมรรค การที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันธ์ห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับนั่นคือเขากำลังเจริญมรรคแล้ว มรรคข้อไหนข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิ เรากำลังเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมรรคในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้า เมื่อเธอเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ย สัมมาวายามะก็เกิดขึ้น ความเพียรถูกแล้ว ที่มาเห็น ตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะ ได้สัมมาสติ เป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้ สัมมาสติข้อที่สี่ไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นไหม สติถูก สมาธิถูกทำลงที่จิต ได้สัมมาสังกัปปะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้ นะมรรคเกิดขึ้น5องค์พร้อมๆกัน นี่ การเชื่อมโยงของมรรคเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมา สมาธิอันมีบริขาร7นะ นั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกคนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดา นะพระเจ้าอธิบายละเอียดมาก